รากฐานของบ้านคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา มีข่าวดีมาบอกสำหรับน้องคนพิการประเภทสามกำลังหาที่เรียนที่นี่เลยครับ มหาไถ่เรียนฟรี มีวุฒิปวส เปิดรับสมัครนักศึกษาปีการศึกษาใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรที่เปิดสอนก็คือหลักสูตรปวช สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และหลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรคอมพิวเตอร์และสำนักงาน หลักสูตรเตรียมวิชาชีพสำหรับคนพิการที่ไม่ได้เรียนหนังสือ อันนี้ขอขยายความก็คือสำหรับน้องคนพิการที่ไม่เคยได้เรียนหนังสือเลยนะครับ เริ่มไปเรียนตั้งแต่ กอไก่ไปหัดเขียนหัดเรียนหัดอ่านเลยครับ และหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือเป็นหลักสูตรปวสนะครับ สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับ ผู้ที่สมัครหลักสูตรนี้มีทุนการ กองทุนเพื่อ ความเสมอภาค ให้ด้วยนะครับผม อ่ามาถึงแล้วนะครับน้องๆคนที่อยู่ที่บ้านนะครับกำลังมองหาที่เรียน ผมก็เป็น ลูกศิษย์ของของคุณพ่อเรนะครับเหลืองแดงนะครับ อยากให้มาเรียนนะครับ และนี่ก็คือห้องนอนนะครับ มีคนสอบถามมาเยอะมากอ่ะเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้ครับ ตอนที่ผมไปเรียนนะครับผม แล้วก็อันนี้บรรยากาศห้องอาหารนะครับ อาหารการกิน มีโรงอาหาร มีกิจกรรมหลายอย่างสำหรับอ่านั่งวีลแชร์วัยรุ่นชอบดนตรีที่นี่ก็มีด้วยนะครับ กิจกรรมสนทนาการไม่ว่าไม่ใช่ว่าเรียนอย่างเดียวนะครับ มีกีฬามีดนตรี มีหลายอย่างครับ ที่เราได้ไป อ่าไปหาเก็บเกี่ยวนะครับ ช่วงกีฬาสีช่วงที่ผมไปเรียนนะครับ ผมก็สนุกนะครับ มีการ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือเราได้เพื่อนได้มิตรภาพนะครับ สนใจก็ รีบสมัครเลยนะทุกคนสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าสอบถามไปหาอาจารย์ได้นะครับ หรือว่าติดตามเพจได้นะ หรือทักมาสอบถามผมส่วนตัวยินดีให้คำแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับคนพิการท่านอื่นด้วยนะครับ